ก็ได้อยู่ที่ประเทศ Spain นะคะ นี่ก็คือบริเวณของแค้มปิ้งนะคะที่นิวพักนะคะกับคุณสามีสองคืนนะคะที่เมือง Peniscola นะคะ เมือง Peniscola เนี่ยก็เป็นก็เป็นเมืองหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีวิหารที่สวยงามนะคะ คือสามารถบอกได้ว่าวิหารที่นิวเข้าไปเดินเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นะคะ เป็นความสวยงามระดับสามของประเทศ Spain เลยนะคะ วิหารแห่งนี้ก็อยู่ใจกลางใจกลางแล้วก็ติดกับทะเลนะคะ ใจกลางเมืองแล้วก็ติดกับทะเลนะคะ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะคะ แคมปิ้งที่นิวอาศัยอยู่นะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยผู้คนที่มาอาศัยอยู่ที่เนี่ยก็จะจะเป็นพวกผู้สูงอายุซะมากกว่านะคะ แล้วก็ในในนุตอนนี้ก็อยู่ในในช่วงของโควิดนะคะ ทุกคนก็จะให้ความให้ความสำคัญนะคะกับโรคโควิดนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็จะใช้หน้ากากนะคะ ใช้แมสนะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเดินอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวยุโรปนะคะ หรือว่าสแกนดิเนเวียเนี่ยจะมาเที่ยวประเทศ Spain เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ด้วยเหตุการณ์ของโควิดนะคะ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวน้อยลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะจากที่นิวและสามีขี่จักรยานรอบทั้งเกาะเลยนะคะ สุดเกาะรอบเกาะนะคะ โรงแรมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะปิดหมดเลยนะคะ โรงแรมร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดนะคะ ปิดให้บริการนะคะ นิวก็ไม่ทราบว่าแต่จากแต่สังเกตจากจากที่ที่นิวเห็นนะคะ คือถึงแม้ว่าเขาจะปิดแต่เขาก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ คือเขาก็มีการปรับปรุงปรับปรุงนะคะ ซ่อมแซมนะคะ ห้องพักแล้วก็โรงแรมนะคะ แต่นิวคิดว่าอาจจะเป็นช่วงช่วงเกษานะคะ ช่วงช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ โรงแรมหลายโรงแรมก็คงจะเปิดให้บริการเหมือนเดิม หลังจากนี้นะคะ เราค้างสองคืนนะคะ เราก็จะเดินทางลงไปทางใต้ของประเทศ Spain นะคะ ชื่อเมืองตอร์เวยานะคะ จริงๆแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำเขาก็ทำการอย่างที่นิวบอกนะคะ ว่าคนที่นี่เขาก็ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ คือเขาก็จะปิดสระว่ายน้ำแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุง นิวคิดว่าหน้าร้อนปีนี้นะคะซัมเมอร์ปีนี้นะคะ คงจะเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าจากที่ฟังข่าวมาเนี่ย ฟังข่าวมาเนี่ยโควิดในแถบยุโรปมันก็บางเบาตัวลงนะคะ ได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่ามันจะบางเบาได้แค่ไหนนะคะ แต่ แต่ว่าตลอดระยะการเดินทางเนี่ยค่ะ เราก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้ามีอาการอะไรที่มันแปลกปลอมขึ้นมาในร่างกายนี่เราก็จะต้องสังเกตตัวเองตลอดเวลานะคะ แล้วมีก็มีนิวกับสามีเราก็มี ที่ test นะคะมาด้วยนะคะ ทั้งหมด สิบ กล่องนะคะ ถ้าหากรู้สึกอะไรไม่ดีเราก็จะ test ทันทีเลยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับที่รับชมนะคะ นิวและสามีเราก็จะเดินทางกันต่อไปที่ ตอร์เวยาขณะนี้นะคะเราก็ขับรถออกจาก แคมปิ้งนะคะ เพื่ออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ โรงแรมต่างๆนี้ก็ได้ปิดหมดเลยนะคะ แล้วก็ ผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีบ้างนะคะ อาหารร้านอาหารบางส่วนที่เปิดให้บริการนะคะ แต่เท่าที่นิวสังเกตเห็นเนี่ย แม้ว่าเขาจะปิดแต่เขาก็มีการปรับปรุงซ่อมซ่อมแซมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ารอเปิดช่วงหน้าร้อนนะคะ โดยรอบนะคะ นี่ก็คือแคมปิ้งอีกที่หนึ่งนะคะ ห่างจากของเราประมาณสิบนาทีนะคะ Joo.
Tämä on se, missä se on, se on siis leirintäalue.
Leirintäalue, joo, oikein, joo. เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเรามองจากวิหารนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโค้งสุดนะคะของชายหาดนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากตัวแคมปิ้งเรามากนะคะ อพาร์ตเมนต์แล้วก็ที่อยู่อาศัยก็เงียบสงบนะคะ ไม่มีคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยอีกทริปหนึ่งนะคะ เพราะว่าผู้คนน้อยมากนะคะ ผู้คนน้อยมาก
ก็คือถังแก๊สนะคะที่มีขาย ในประเทศสเปนนะคะ ที่เห็นนี้คือถังแก๊สสำหรับภายในครัวเรือนนะคะ หุงต้มนะคะ และส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้ราคา สิบห้า ยูโรนี่ก็คือ โปรปาโนเป็นถังแก๊สที่ใช้กับในรถบ้านนะคะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
การเดินทางนะคะจะไม่น่าเบื่อถ้าเราได้ทานไอศครีมนะคะขณะเดินทาง และขณะนี้นะคะเราก็ได้เติมน้ำมันแล้วนะคะ จ่ายค่าน้ำมันไป แปดสิบ ยูโรนะคะ แล้วก็ไอศครีมอีก สาม ยูโร หกสิบห้า เซนต์นะคะ เราก็มุ่งหน้าไปยังโตโรเวียค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ก็คือส้มนะคะที่นิวซื้อที่นี่นะคะ เป็นส้มที่ออกมาจากสวนสดๆเลยนะคะ นิวก็จะลองทานดูนะคะ ว่ามันมีรสชาติแตกต่างยังไงกับที่นิวซื้อทานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศฟินแลนด์นะคะเราจะลองแกะเปลือกดูนะคะ นี่นะคะส้ม ของสเปนนะคะ นิวจะลองทานดูนะคะ ว่ามันมีความชุ่มฉ่ำมีความหวานแค่ไหนนะคะ รสชาติ หวานมากๆเลยนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ หวานนำอมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ จะมี จะมีน้ำเนี่ยน้ำของน้ำส้มเนี่ย อย่างเข้มข้นนะคะ อร่อยมากๆนะคะเนี่ย อร่อย อร่อยสุดๆเลย แล้วก็เนื้อเนื้อส้มนี่มันจะนิ่มนะคะ นิ่ม ทานง่ายนะคะ อืม คุ้มค่านะคะ นี่ก็คือภาพโดยรวมนะคะของประเทศ Spain รอบนอกนะคะก็จะ และสามีนะคะ เราเดินทางมาจากเอเดนแคมปิ้งนะคะ เราก็ขับตรงมาที่เมืองโตเรเวียนะคะ ประเทศ Spain นะคะ เราก็ทำการที่จะจองที่พักนะคะ ก็ดูนะคะว่าเราจะได้ที่พักหรือเปล่านะคะ สี่ชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยนะคะเนี่ยนะคะ คือว่าแคมปิ้งแห่งนี้นะคะ โลมอนเตเต็มนะคะ เขาก็ได้ให้ที่อยู่นะคะ ของแคมปิ้งที่อยู่ใกล้ๆกันนี้นะคะ เราคงต้องขับไปที่นั่นนะคะเพื่อดูว่าพอจะมีที่ว่างไหมนะคะ สี่ชั่วโมงกว่า แต่ก็ต้องหาที่พักให้ได้นะคะ